ร้านราเมงที่ห้าม walk in ถ้า walk in ก็สภาพนี้แหละไป ร้านเขาอยู่ในเมืองชลเลยเขาบอกกันนะว่าให้จองแต่ว่าอยากรู้ไงข้างในคนเพียบและที่ฮากว่าคือชื่อร้านคมสันราเมงคนที่ทำราเมงชื่อคมสันควรจะหน้าตาเป็นเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มไปไปหาพี่คมสัน คิดว่าคนไหนคือพี่คมสัน คลาสสิกทงคัตสึราเมงสองร้อยสี่สิบห้าบาท อืมทุบกระดูกหมูเข้มข้นเลยนะเนี่ย แม่หมูมันโคตรนุ่มคลาสสิกใครไม่กินเผ็ดเอาไปเลยสิบคะแนนของเรามาแล้วครับ spicy ทงคัตสึราเมง กุ้งโคตรนุ่ม ที่ว่าอันนี้เด็ดว่ะเผ็ดปลายๆ แบบเผ็ดสองร้อยหกสิบห้า อิ่มมากค่าเสียหายทั้งหมดห้าร้อยสามสิบบาทใครที่คิดว่าอยากจะลองราเมงรสชาติไม่ทั่วไปนี่ลองร้านนี้เลยถึงจะราคาสูงไปหน่อยแต่คุ้มอย่าลืมจองมาด้วยใครอยากให้ไปกินร้านไหนต่อคอมเมนต์มาเดี๋ยวพาไปกิน